สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำข้าวโพดคลุกเนยกันครับจากคลิปที่แล้วที่เราต้มข้าวโพดจนหวานหอมกรอบแล้วก็เมล็ดเต่งตึงกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับคลิปนี้เราจะนำข้าวโพดมาต่อยอดโดยการทำข้าวโพดคลุกเนยทำกินทำขายกันต่อนะครับวิธีการทำก็ง่ายๆวัตถุดิบก็มีไม่กี่อย่างเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูวัตถุดิบที่เราใช้ในวันนี้นะครับอย่างแรกเป็นข้าวโพดต้มนะครับ Daddy มีวิธีการต้มข้าวโพดในคลิปที่แล้วนะครับเพื่อนๆกลับไปดูได้นะครับต่อไปเป็นใบเตยประมาณ 2-3 ใบ น้ำตาลทรายเนยสดชนิดจืดหรือใครจะใช้มาการีนก็ได้นะครับ เกลือ แล้วก็นมข้นจืดครับ ขั้นแรกเราจะเตรียมน้ำนึ่งข้าวโพดนะครับใส่ใบเตยลงไปที่น้ำด้วยนะครับเพื่อเพิ่มความหอม ระหว่างรอน้ำเดือดนะครับเราจะมาฝานข้าวโพดเอาแต่เฉพาะเนื้ออย่างเดียวนะครับ ฝานแบบนี้นะครับจากนั้นเดี๋ยวเราจะเอาข้าวโพดลงไปนึ่งนะครับขั้นตอนการนึ่งรองผ้าขาวบางที่ซึ้งก่อนนะครับจากนั้นนำข้าวโพดลงไปนึ่งเลยครับนึ่งประมาณ 5-10 นาทีนะครับพอข้าวโพดร้อนก็ใช้ได้นะครับเพราะว่าเวลาเราเอาไปคลุกกับเนยนะครับมันจะต้องใช้ความร้อนจากข้าวโพดทำให้เนยแล้วก็น้ำตาลเนี่ยละลายนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราตักข้าวโพดลงในอ่างผสมนะครับประมาณ3ทัพพีจากนั้นเราใส่เนยสดชนิดจืดประมาณครึ่งช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายประมาณ1ช้อนถึง1ช้อนครึ่ง เกลือประมาณปลายช้อนครับ จากนั้นเราคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับคนไปเรื่อยๆจนเนยแล้วก็น้ำตาลเนี่ยละลายนะครับ พอน้ำตาลละลายดีแล้วเราเติมนมข้นจืดลงไปประมาณ1ทัพพีครับ จากนั้นคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ เพื่อนๆลองชิมรสชาติเอานะครับถ้าใครชอบหวานมากเราก็เพิ่มความหวานนะครับถ้าใครชอบหวานน้อยเราก็ลดความหวานลงได้นะครับเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับข้าวโพดคลุกเนยหอมๆนะครับเคล็ดลับถ้าอยากจะให้หอมนะครับเพื่อนๆต้องใช้เนยสดชนิดจืดนะครับมันจะทำให้ ข้าวโพดคลุกเนยของเราเนี่ยมันมีความหอมมากขึ้นนะครับจากนั้นเราก็ตักใส่แก้วเสิร์ฟได้เลยครับทานตอนร้อนๆเนี่ยจะอร่อยมากๆนะครับมันมีทั้งความหอมความหวานความมันและเวลาเราใส่นมข้นจืดลงไปนะครับจะทำให้น้ำของมันเนี่ยอร่อยขึ้นแล้วก็กลมกล่อมขึ้นด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถไปเปิดร้านขายได้เลยนะครับขายข้าวโพดต้มที่เป็นฝักด้วยแล้วก็ขายข้าวโพดคลุกเนยไปด้วยนะครับ2แบบ2อย่างได้เลยนะครับช่วงนี้ข้าวโพดราคาถูกมากนะครับขนาดขายในแมคโครยังกิโลละ9บาทเท่านั้นเองนะครับ1กิโลนี่ได้ประมาณสัก3ฝักได้เลยนะครับ เผื่อใครที่กำลังมองหาอาชีพเสริมอยู่นะครับ ข้าวโพดต้มข้าวโพดคลุกเนยก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ วิธีการทำก็ไม่ยากนะครับ ใช้วัตถุดิบก็ไม่กี่อย่างเท่านั้นเองนะครับ เราต้มข้าวโพดแล้วเราก็นำข้าวโพดต้มเนี่ยมาคลุกเนยขายไปด้วยนะครับ เด็กๆก็ชอบทานนะครับ ขายแก้วละ 10 บาท 20 บาทก็ได้นะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ